กินเ้าจนเครียดกินเ้าจนเครียดกินเราอ้าต้นไม้นี้เหรอที่เขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงเจ้าต้องการอะไรเฮ้ พูดดิเงี้ยเจ้าต้องการอะไรบอกเข้ามาข้าต้องการโชคลาบเยอะๆได้เจ้าจะสมปัานาแต่ถ้ามีใครมาถามว่าเจ้าได้โชคลาภมาจากไหนให้ตอบว่าได้มาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งน,นี้เจ้ารับปากเลยไหมข้ารับปากได้ไไดงั้นดีเจ้าจะสมปัานา ไหนเหรอโชคบบค่ะอ่าได้แล้วนี่คืออะไรอ่ะ what the fuck นี่คือลูกบอลน,นำโชคของเจ้าห้ามนำไปทิ้งหรือทำหายเด็ดขาดเข้าใจไหมข้าเข้าใจงั้นไปได้แล้วโอเค ชัลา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 ัลาลาัลลาเย่ดีใจจังเลยได้โชคลาภมาแล้วเอาไปเล่นการพนันดีกาจะได้เงินเยอะเย่เย่เยเย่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 ่ย่เย่เ่เย่ย่่เย่เน่ย่ย่่เนย่ยไห่เย่่ย่เ่เอ่เ่่ย่เ่ย่า อ่านี่ไงคาสิโนโอเคอ่าคาสิโนเปิดร้านอยู่เปิดคาสิโนอยู่ไหมครับเปิดครับคุณต้องการทําอะไรครับผมจะเล่นเล่นคาสิโนครับเออไพ่เลยครับหรือว่าอะไรครับไพ่ครับจะเริ่มเล่นตอนนี้เลยไหมครับเริ่มเล่น,เล,นเลยครับ แจกเ้่ามาห้อ้ผมเร็วกี่ใบเนี่ยเขาบอกให้ห้าใบไม่ใช่เหรออนีคาสิโนเถื่อนครับแม่งอยู่ใต้ดินครับต้องเข้าใจครับครับ ชาลาลาลาชาลาลาชาลาลาฉันชาลาลาลาชาลาลาได้ตังแล้วดีใจจังเลยเย่ฮ่าฮ่เย่ได้ตังมาแล้วเยอะๆแต่ไม่หมดว้ฮ้ยข้าจะได้รวยในหมู่มานนี้แล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะฮ่าสร้างบ้านใหม่เสร็จแล้วนั่งโชว์ดีกว่าแจ้า โคตรใหญ่เลยสัสเแย่ทำไมกูได้เงินเยอะมากูสร้างบ้านไม่โอเคคุณรวยได้ยังไงครับไม่บอกนะครับไม่บอกนะครับเฮ <c oughs> ้ยเย่เล่นตัวจริงเลยเนี่ยโอ้จำไว้เลยมึงย่าเล่นคัโนโซโนได้อีกแล้วยูวูชาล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 าชาลาลาชาลาลาวููได้เพชรมาเต็มเลยเย้โอเค อ๋อท่านเทพครับผลเอาเค้กมาถวายครับนี่ไงครับคุณเชิญทานได้เลยโอ้ขอบใจมากเลยนะครับขอบใจมากเลยดีจริงๆเลยผมเอาขอให้กินอร่อยนะครับบ๊ายบาย คุณรวยยังไงครับผมอยากรู้จริงๆครับอ่ทำยังไงดีอ่าทำยังไงดีถ้าถ้าไปบอกขอ,อ,กข,อขอท่านเทพมาจะหาว่าโดนงมไงายไหมนะไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่า ผมเอ่อผมได้มาจากราชาคนหนึ่งครับออกงั้นเหรอครับขอบใจที่บอกนะครับราชาองค์ไหนครับไม่รู้ไม่บอกครับ,บ,รบเล่นตัวจริงเลยไอ้ฮาลยเฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้นะสายพรไปยังมาโกหกอ,อีกแบบนี้มันน่าลงโทษที่ตาย ตายให้มึงเฮ้แล้วที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เราอ่ะลูกแก้วนั้น่ะทําหายไปไหนนี่ชิบหายวไงยไัเป,ปเอาแล้วต้องไปหาอย่างเน่นขึ้นคุณไม่ได้จ่ายค่าค่าเช่าบ้านของทางเรานะครับผมต้องยึดเตียงคุณก่อนนะครับเอาชิบหายอะไรอ่ะครับได้ไง ไม่มีได้ไงหรอครับอันนี้คุณติดหนี้แล้วไม่จ่ายจริงๆนะครับมาเป็นเป็นปีแล้วนะครับคุณไม่จ่ายได้ไงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมต้องทางเราต้องยึดเตียงไปก่อนนะครับไอ้สัสกูสร้สงางบานั้งนานนะเฮียไม่มีไอเฮียครับต้องยึดจริงๆนะครับมันไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยแพงนะครับ ได้วะไม่ต้องไม่มีได้วะครับได้ก็คือได้ครับเฮียเตียงกูหายแล้วกูจะนอนอยังไงเนี่ยสัตว์นอนพื้นก็ได้วะสัตว์ขอขี้ขอขี้เออทางทางคุณนะครับคุณไม่ได้จ่ายค่ารถนะครับคุณคุณต้องโดนยึดยึดทรัพยากรในบ้านอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือหีบนะครับผมจำเป็นจริงๆนะครับแล้วผมจะมีที่ใส่ของได้ไงล่ะครับอ๋อเรื่องของคุณเลยครับนั่นเปนชีวิตคุณแต่ว่าทางเราต้องเก็บจริงๆนะครับมันจำเป็นมากๆได้ไงวะไม่มีได้ไงวะครับเก็บก็คือเก็บครับหาเรื่องกูใช่ไหมสัตว์เออไอสัตว์ครับไอสัตว์ครับแต่ผมขอยึดไปนะครับ กูอะไรวะทำเทบครับผมทำอะไรผิดหรอครับถึงผมได้โดนยึดบ้านขนาดนี้แล้วครับเ,เอาทำไมเงียบอะค่ะ,มะผ,ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับเอ๊เราไปทำอะไรผิดนาะ เราไปทำอะไรผิดนะก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นาอ้าบกหอยไอ้สนอเออคุณไม่ได้จ่ายค่าบ้านผมอีกแล้วนะครับคุณเป็นอะไรเนี่ยอยากโดนยึดหมดบ้านเลยไงวะคุย ทางเราก็ต้องยึดยึดพวกของตกแต่งในบ้านนะครับอย่างเช่นหนังสือหรือว่าโต๊ะเก้าอี้นะครับคุณคุณคงไม่จะแค้นผมนะครับกูจะแค้นมึงตลอดชีวิตเลยเฮียเอา้าก็เรื่องคุนะครับโอ้ยมึงจะทำเสียงสูงไว้ไหนสัตผมไม่ได้ทำเสียงสูงผมทำเสียงหล่อเอ้ย พวมึงยัทำเสียงอรอเหรอก็เรื่องคุณนอครับเฮ้ยแต่ผมจะขอยึดของตกแต่งในบ้านคุณนะครับคงไม่กดกันนะครับกูจะกดมึงไปตลอดชีวิตยัยอเออทางทางคุณนะครับคุณไม่ได้คุณไม่ได้จ่ายค่ารถ ของทางเราอีกแล้วนะครับคุณเป็นอะไรเนี่ยผมก็เป็นคนไงครับแม่งกวนตีนี่หว่าทางบ้านทางเรานะครับต้องขอยึดบ้านคุณนะครับอ้าวแล้วผมจะมีที่นอนไหมเนี่ยงั้นมึงก็นอนใกล้ๆตรงนี้แถวๆนี้ไปนะครับม,มึงคิดให้กูเป็นหมาใช่ไหมเนี่ยใช่แล้ครับเรื่องของคุณครับคุณโดนยึดบ้านนะครับ โอ้ฮ่า่กูไม่มีที่นอแล้วกต้องมานอนมันไหมเสียอนั้นยังไม่มีเจ้าไม่รู้หรอว่าเจ้าทำผิดอะไรต่อข้าไปข้ไม่รู้ข้าไปสัญญากับเจ้าตอนไหนอ่ะ เจ้าสัญฆ่าบอกให้เจ้าถ้าไปถามถ้าใครมาถามว่ารวยได้ไงมีโชคลาภได้ไงเจ้าจะไม่ได้หรอว่าให้บอกว่าเป็นข้าไม่ใช่คนอื่นข้าไม่ได้สัญญาไวะคุณมั่แล้วเจ้าเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมแบบนี้ต้องโดนเผา